มันเกิดอะไรขึ้นพี่น้อง
สอดบ่
<laughs> สอนแล้วพาดูมืดดูกินนี่
บอก
เออต่อเอาวิดดงก่อน
โอ้
ไฟกำลังติด โอ้ย เกือบไฟไหม้มอเตอร์แล้วมอเตอร์ระเบิดเลยพี่น้องเอ้ย กำลังสีเข่า กำลังนั่ง
มาคือได้กินกลุ่มกุ้มคือได้กิน
คอด คอดเอาเข่าอยู่รถทางป้าปี๊ดปี๊ดมาเบิ่งมาเบิ่งทางนี้รถกำลังควันตรวจตรวจ กำลังจะเป็นแสงไฟขึ้น เฮ้ยไฟไหม้มอเตอร์
ก็มันห่อนมันปิดนะ
อู้มันก็เป็นจังซี่นะพี่น้อง มันเป็นพลาสติกบ่เลยนะ เห็นบ่พลาสติกก็บ่
อืม
โอ
แม่นอ้ยู่
ไฟไหม้สวิตช์มันแน่เนาะ
เดี๋ยวอะ
มันจะเป็นหมองสวิตช์มันแน่หมองต่อไฟได้นี่นะ ไฟไหม้ไฟพี่น้อง
ว่านี่คือได้กินคิวๆเชียวตอนเป็นยางออกไปก็มายังกินอยู่
โอ้
มีควันขึ้น
ปกติเฮาไอ้นี่มันสิสตาร์ทเองแบบนี้ มันอัตโนมัติแบบมันดีดลงเองมันนะไม่ได้มันทอนมันก็สิดีดลงเอง
ฮ้อน
อันนี้มันดีดลงคือเดียวเนาะ
แม่น
สีสอบตัวที่สองยังบ่ทันได้ดีดจังดิ
เดี๋ยวสิแล้ว
เดี๋ยวบ่เฮ้ย
หนึ่งหนึ่ง ยังเหลือประมาณได้เอาเป็นข้าวสารกันถ้วยหนึ่ง
โอ้ได้เติบซะเนาะ บ่ได้สมบัติเฮ็ดจังได๋ <laughs> เฮ็ดจังไดตักออก
มันเป็นของดีนะบัด ว้าเด้อหมิ่นแท้
โย่ไฟเนาะ
ว้าว
กำลังเป็นควันขึ้น กลับไปสบายดีได้สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิม เกิดเรื่องกับไอ้ห้องสีขาวลุงเฮิมแล้วบัด <laughs> เฮ็ดจังไรละบาดนี่
งานเรียบร้อยดิ
เออข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังเด้อข่อยมาสีซื่อๆ <laughs> ข่อยมาสีขาวซื่อๆได้นี่ได้ข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังเลย อ่ะสีขาวซื่อๆก็ใหม่
แล้วก็นี่ท้องสอบนี่นะมันปิดเองอ่ะตัดเองกัน3-4เทื่อพุ่นแหละ นี่สตัดปิดเทื่อเดียวเองเนาะ
อันนี้บ่ อันนี้ แม่น
ถ้ากันสิว่ากันสีสอบท้องสอบเป็นสอบ3-4ชั่วโมงมันก็บ่ได้ว่ะ
อันนี้ตัดบัตรเดียว
นี่ตัดวันเดียวก็ยาวเลยสอบที่สองกันสีแดงเหลือน้อยหนึง มีกินขึ้นมาบัดนี้คนกุ้มกุ้ม
มันเป็นหม่องสวิตช์ไฟซื่อนี่
หรือให้ชาวว่าภาพปิดว่ะมาเป็นไพ่กันขึ้นที่จ้ะ
แม่นไฟกำลังสิเป็นแสงขึ้นแล้วสิมาโง่ใส่ตัวนี้นะคำบ่ทันละมอดกินนี่
อืม
แบบมันควันมาทีเดียวเลยเนาะ
มันฮ้อนเหมือนมันฮ้อน
ครับนี่เป็นพลาสติกเนาะเออพลาสติกก็เลยติดง่าย คำว่าชื่อเนี่ยมาเปลี่ยนก็เปลี่ยนแต่นี่เนาะ ว่าไฟใหม่อันนี้เด้ไฟใหม่สวิตช์มันเด้ มันในโมเมนต์ไฟใหม่บัตเตอร์มันเด้
อืม ทั้งรถคำว่ามันนั่นก็ปิดไหมอีก
ไฟใหม่หมองสวิตช์ไฟ หมองอันที่ต่อใช้กับไอ้มอเตอร์ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มันฮ้อนดิ
มันฮ้อน ว้ายเขาเคย
ถ้วยจานก็หมดถ้วยนึง
เออ
จานถ้วยนึง
ควันกุ้มกุ้ม
ก็ได้คิดว่าไฟไหม้ขึ้นไอ้กระสอบมันนี่เนาะ เบิ่งว่าฟังนี่มันครอบกุ้มขึ้นมานะจ๊ะ
ไฟควันอยู่พุ่น เพราะว่า
กับคิวพร้อมบัดนี้
ลมอยู่ทางนั้นเลยเนาะ
กับคิวพร้อม น้ำเย็นบ่
เย็นก็บ่กล้าแล้ว <laughs> ไฟไหม้ ไฟไหม้สอดขนาดนั้นเลย
บ่กล้าคือกันแน่เนาะ ลุกบุ้มมาที่ไหนติ
ระเบิดได้หวาน สิได้หนีทันบ่ รับแรกต้องแล่นไปหาหมาน้อยอีกอะ <laughs> สิทันอยู่บ่นะ หมาน้อยก็ไปนอนไว้ทั้งหิ้งมวยพี่น้องเอ้ย เพิ่นมักแล่นออกข้างนอก แล่นออกไปหาเลยดีเลย เออ เคลียร์เอาข้าวนี่ก่อน ยังบ่แล้ว แล้วข้าวสองกระซ้ำ อันนี้ข้าวแยกเด้อให้พี่น้องเอ้ย แต่ว่า Mẹ น้องเปลเคลียร์มาปนกันเลย
นี่เขาแยกข้าวมุ่น
เออ นี่แหละ ข้าวตัวมุ่นอันนี้นะ ฝั่งนี่นะ อันนี้มันจะเป็นข้าวเป็นเม็ดกักซาก ถ้าว่าไปขายก็คือแบบว่าสิแพงแน่น้อยนึงอะไรประมาณนะ เกรดนี่ก็สิหลุดแน่น้อยนึงประมาณนะให้พี่น้อง เพราะมันมีข้าวปนเด้ ข้าวมุ่นปน ยาเฮาเมือกินเอง เฮาบ่ได้เลือกเนาะ มุ่นก็เอาเฮานะ แน่นจะมีแกบ ไผโทรมานะ งานเข้าแล้วให้พี่น้องเอ้ย สิแล้วก็บ่แล้วเนาะ นี่เด็กเพิ่นโทรมาหาป้าเพิ่น เพิ่นอยากมาเล่น แม่บ่พามา ไหม้ ไฟไหม้ช่องสีแล้วบ่ น้อยหนึ่งก็ยังบ่แล้วให้พี่น้องเอ้ย คำว่าเป็นข้าวเปลือกก็ประมาณสองถ้วย สองถ้วยใหญ่
ลงมาเลย ป้าขึ้นไป
นี่
ลงมาเรียนหรอ สีขาวป้าสู้แล้วก่อน แล้วจังเหลือประมาณถ้วยปลาไฟไหม้มอเตอร์ซ้ำ ไม่ไหม้มอเตอร์ใหม่จ้ะ
ไหม้สวิตช์ไฟ หม่องต่อไฟ
นี่ นี่ นี่
เพราะว่ามันมีสองหม่องนั่นเนาะ หม่องต่อไฟเนาะ อันนี้ โตเทิงนี่นะสิเป็นเกี่ยวกับต่อใส่กับข้างบน โตที่มันไหม้น่ะสิเกี่ยวกับไอ้ต่อใส่กับมอเตอร์ให้พี่น้อง ไหม้สอดเลย โอ้โห กระโพดกระโพเนาะ เกือบ หมิ่นกุ้มๆ ปะ ถ้านั่งเกือกไอ้ถ่านอยู่นี่ คักแท้นี่ นี่ก็เป็นเวลาใกล้สิฮอด 2 โมงปลายแล้วพี่น้อง
กินปลาคนเดียวนะบอกอยากกิน
Mẹ น้องเปลก็สิไปฮับลูกอีกเลยนี่
เทสูนี่แหละ
โอ้ย เบิ่งแน่ป้าสีขาวมาแล้วเลยนี่นะ
เป็นยังก็สีบ่ได้
ว้ายเดือดร้อนได้นี่นะสีขาวซื่อๆกับของเพิ่นเทนี่นะ ป้าไม่ได้เห็นอย่างเลย
สี สีไปสีมาไม่กินวินขึ้นวินขึ้นบัดนี้
อ่า
ไฟสิมันไฟสิเกิดไฟบัดนี้ไฟสิเกิดไฟ
ไฟจะเกิดไฟ ใจเย็นป้าไฟบ้า
บ่ได้มันเป็นอยากสีบ่เบิ่งเนาะ
แล้วก็สองสอบ
บ่ได้เอาจำนั่นแหละ
แล้วก็สองสอบนี่มันปิดมันตัดอีกมันด้วยสามสี่เทื่อนี่ตัดเทื่อเดียว
มาลงซ้ำเพชรจะได้แต่อันนั้นจะเอาลงมาได้นะ เอาไปใส่กระสอบเวลานั่นแหละเนาะสิได้ข่าวได้ว่า
ก็มุนก็แน่ๆอยู่ใน
โอ้ไปเบิ่งป้า ประมุนช่วยเขานะแม่เสียเขามากินนิ้วเขาเนี่ยจับตัวทำเนี่ย
ปลามนแน่ๆ ปลามนแน่ๆ
เออป่ะ
ปลามนแน่ๆแน่ๆอยู่ในเห็นบ่
มันฮ้อน มันเป็นเล็กวะ
บ่เป็นยางแหละยังใหม่นะ แต่ข้างในน่ะจะเป็นเกียร์กับเด็กนั่นแหละ
ขายมันก็
แบบนี้มันทอด
ขายมันก็
ใช้มันด้วยค่ะสั่ง
เฮ้ย
เคี่ยวเข่าให้พี่น้องเข่ามันอยู่ในนี่คล้ายๆมันแยกเข่าดีดเข่านี่แหละเข่าปลาย เกือบหนีว่าท่านแม่เนาะคำมาเห็นก่อน
ท่านมีแล้ว
ไพ่ลุงบืนเจได้ล่ะ สิเต้นละเต้นลองเช็ดได้รับแรกก่อน ถอดแล้วว่าไพ่นะ
ไปถอด
ฮะ
ไปถอด
เอาถอดไพ่นี่แหละ จะไปเปิดไพ่ถ้าจะถอดแล้วจะมาช็อต <laughs> หนักกว่าไพ่ใหม่อันนี้นะ อันนี้กันเนาะ โมเมนต์ว่ามันถึกพอดีอันนี้ก็ได้
นี่แน่อยู่พุ่นลูกอ่ะ นี่แน่อยู่ในเฮือนลูกอ่ะ
อยู่นี่เพิ่นถามหาปะแน่
โอ้ย ก่อนเดี๋ยวป้าให้เบิ่งดอกนี่นี่
ป้าหายแล้วเคยเห็นป้าหายบ่
เออจะไปป้าให้บ่
จะเป็นป้าหายหรือว่า ป้าเฮ็ดเวียกอยู่นะ ใจตัวเองหลายผู้ใหญ่อันนี้แม่
ได้บ่ แม่นบ่มันใหม่หน่วยไพ่เห็นบ่
เออ ไปเลย
ใหม่หน่วยไพ่มัน
ไม่
นี่แม่ใหม่นี่แม่ใหม่คืออันนั้นป้าเลยค่ะ แม่ป้าจะไปสีไปได้ป้า
ไพ่ใหม่ก้อนไพ่
ไหนมองต่อเนาะ
แม่น มันฮ้อน
ไหนมองต่อมันห่อนมันเป็น
เออมันเป็นพลาสติกเนาะ มันเป็นยาง
มองต่อมัน
ไป
มันช็อตหมองนี่มันห่อน
อืม มันเป็นยาง เป็นยางมันก็เลยฮ้อนบาดนี้ ก็เลยเปื่อย เปื่อยแล้วมันนี่มันโอ้ยมันก็เป็นเกิดไฟเนาะจังว่าอะไรมันเป็นพลาสติกว่ะ
อืม ไฟกับนี่ที่ความร้อนดิ
ความร้อนมันก็ติดง่ายนะ สอดเลย
มันร้อนเลย เปื่อยเสียเลย
ตอนคนไม่โมเด้เนาะ มาเบิ่งแน่นี่นะ
ฟ้าเย็นได้อยู่ไว้บัดนี้เช้าไว้ เดี๋ยวนอนมันอยู่ใส่ระบัดตกไล่ลงมา
ป้านเย็นแล้วก็สิสีต่อจะบ่ปะ
จักแล้วพูดได้หลายมือพูดได้น้องมือ
ก็คือย่าน
มันห่อนก็ห่อนได้เลยเนาะ
ก็คือย่านแท้ปะ เขาเอามันเสียเลยเด้
ก็พยานคือกัน
มันเสียแล้วมันยังเป็นไปซั่นนะ กับหนึ่งมานบ่ตัด
นี่
มันก็ต้องมีคนมาตั้งใหม่อีก
เดี๋ยวว่าข้ามได้เบิ่งค่ะ
ต้องให้มันตัดเอง ทีแรกว่าจะคงสีน้อยเนาะมันคือคงสีใหญ่แล้ว ควบคุมภัยมันดีคุมสีใหญ่ <laughs> เคลียร์ก่อนให้พี่น้องเลยที่ได้ ไว้นี่ก็มีอย่างนี้กินฮะอย่าเคลียร์เบิด หนูสิมากิน วางสีแต่ละเทือลงมาก่อนมันขี่อันโคบลง โอ้ขนาดกะลงบึ้นเด้อ พอแล้วติปะ ไปหนูแล้วติ โอ้แสงหัวพอเดียวน่ะก็ได้โอ้ยเนาะ
โทรศัพท์
เออจะมีความสุข
โทรศัพท์
ทางนั้นก็ห้องหาวเน่เน่อยู่ เกี่ยวเข่ากันมีประกันอยู่บ่ปะ
อือฮึบ่
บ่มี <laughs> มีประกันซับ
มีประกันเหรอ
แต่ว่าประกันรับประกัน1 ปีอะไรประมาณนี้ <laughs> โอ้ยเนาะ
ปั่นปั่นเอาดิ ว้าหอนแห้งได้นะ
โอ้ต้องใส่แล้วไปเปิดไปเถอะ เปิดไปเถอะ มันห่อนเลยสตาร์ทกับใหม่อีกคือเก่า แม่นอยู่เดี๋ยวน้อยเดียวนะ
แล้วเดียวนึงกะ
เดี๋ยวน้อยเดียวนึงก็ แทนที่จะซอสข่าวแรกก็จากซอส ข่าวสองสอบสีแดงสอบหนึ่งสอบหนึ่งยังอยู่บ่แล้ว
เห็นยัง เห็น
เพราะว่าเฮือนแม่น้องเปลวก็มีสมาชิก และสมาชิกสองพอได้พี่น้องก็เบิ่นสมาชิกตัวเดียวแหละ
ตัวเดียว
สอง
คนหนึ่ง
ไอตัวหนึ่งกับคนหนึ่งสมาชิกใหม่แม่น้องเปลวอะ น้องชายก็คือได้มาอยู่แล้วแม่น้องเปลวเนาะอยู่ชั่วคราวหั่นแหละแต่ว่าก็ จักสิอยู่ฮอดเมื่อไหร่ค่ะว่าเพิ่นว่า เพิ่นก็บ่ได้มาอยู่ถาวรดอกสมาชิกเนาะว่าเพิ่นว่าสมาชิก น้องชายก็ได้ น้องชายก็อาภัพ <laughs> อาภัพเลยพี่น้องเอ้ย มีแม่คือบ่มี จักสิว่าจังใดแม่น้องเปลวก็บ่ เข้าใจกับเรื่องครอบครัวของเพิ่นดอกค่ะว่าสำนีพอ
พวกไป นะว่า
อืม นายน้องเปลมีสมาชิก หมาหนึ่งตัวคนหนึ่งคนเสีย
สมาชิก มาหนึ่งโตคนหนึ่ง คนหนึ่งคนมาสมาชิกอยู่เฮือนเดี๋ยวนี้
คน มาเพิ่ม
มาเพิ่มไหมสมาชิกใหม่มาเพิ่ม
เนี่ยล่ะคนหนึ่งคนไง
สมบูรณ์ดี
ลูกชายพ่อตาให้พี่น้องเลย เออ มีเฮือนมีซ่านกันจักจังได <laughs> มีเฮือนมีซ่านคือบ่มีบ่ อยู่คนเดียวบ่ได้เด้
อารมณ์สมบูรณ์ยันไปและยันดีจะออกไปนะ
โอ้ ได้ข้าวสารกระสอบหนึ่ง
นั่งแล้ว
มาแล้ว
เปรียบเทียบแสดงคนขาดความหักเลย ขาดความหัก ก็เลยทำโตเป็นเซเพ คิดว่าเจ้าของคนได้ค่า
เธอจะเมื่อไรอย่างไรเธอจะเอายังเมื่อ
บ่ได้เอาเมื่อได้ หายน้องแล้วมาเอา <laughs> มันอยู่เอื้อยมีประโยชน์แน่อยู่เอื้อย
น้อยแบบเมื่ออีกก็คือแบ่งให้
อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวบ่มีประโยชน์อยู่คนเดียวมันอยู่เอื้อยมีประโยชน์ น้องชายแล้วกินจักเมา มักชำเนาะ
อืม
ลายเติมเด้ภาษาเนี่ย คำเมื่อทันกันเติมอีก
ทะเลาะปวดหมดเลย
ว้า นี่ขับเปลือกเลยค่ะคือมานัก
ใช่เพิ่นจะเขาข้าวสารโดก็โดกันต่างกันกับข้าวเปลือกเนาะใช่ไหมแท้
แปลกเนาะ
อืม
กินบ่ไข่ลูก ไม่ได้ กินบ่ไข่ลูก น่าหยอกพักอยู่
ยังคือยังเนาะปอดอยู่
เนี่ย
ไงอยู่ ยังขึ้นมาเหยาะจะปัด
กินบ่ไข่นี่เฮ้ย กินบ่ไข่นี่
ข้าวไหม้ได้พ่อพี่น้องหอมกรุบ ข้าวแม่น้องเปลวไม่ได้ถือพ้นก็ได้ขาวเลย
เอาเด้อ อยู่ดีแม่ที่โทรศัพท์ไว้ได้อ่ะ
ข้าวป่าน่ะก็จะกินข้าวไหนได้บ้าง
เอาอยู่เรา
ขาวอยู่ว่ะ
มันแห้งเลยเนาะ
เห็นกับว่าขาวเลย
มันหมั่งเลย
ข้าวขาวถือพ้นนะ อย่างบ่ขาว
ข้าวมา ถ้า ยันเต้นเกินยันใส่กระทังก็ได้ยันมันอัพนะเห็นเมื่อไหร่ใช้ค่ากระสอบรถ
แต่มันมีกระถางแล้วล่ะ
เรื่องใส่กระทังมาแล้ว
นี่อยู่กระถาง
ค่าไรใช้กระสอบค่ากระสอบ
กระถางเตี้ยเลย ลมเนาะเฮียเลยเนาะ
โอ
โอ้
เกือบได้สอบเขียวหนึ่งเนาะ
ถึงเนาะ อ๋อ
มาได้ซ้ำ
ขับรถก็ไม่ทันเต็มสอบจ้ะ
เต็มสอบมาแล้ว
ลงว่าเมื่อไหร่เต็มสอบให้พี่น้องเลย
ซับเย็นซับมาได้ซับมาได้ซับ
ไปใหม่ก่อน
ไหนก่อน
โอ้เนาะก็ดีเลยหน่อย
นี่นะ
ทำใหม่ตอนที่เริ่มต้นที่ข่อย เห็นใจง่ายอีกแหละ พอยังเข่าในทางเมื่อแล้วก่อน <laughs> บอกมีมาแล้ว
แต่เพิ่นโทรมาว่าไปสีขาวเด้อ เออตัว เข้าใจว่าชวนไปสีขาว
อ่า
เออบ่ไปหรอกตัวบ่แม่นได้ขึ้นมาสีเทิงเฮือนที่ได้เพิ่นบ่ได้เอ้า
ตื่นนะว่าดิ
เออคือแล้วว่าเอ้า
อึ๊บ
อยู่ใจพี่แต่เพิ่นสิชวนไปสีขาวข้างนอก
ถาม ถามป้าว่าตื่นนะบ่สิมาสีขาว
บ้าเข้าใจว่าเพิ่นชวนไปสีขาวข้างนอกมีรถใหญ่เด้ แต่ว่าเอาเจอสีขึ้นเอ้าฉันบ่สั่นตัว
ใช่ก็ฮะนอนถ่า <laughs> ห้องเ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 องอยู่ นอนได้โตเป็นไปเป็นเนาะ ออกไปก็หาเดินเลยหาบ่เห็นอีกละ แล่นซ้ายแล่นขวาอยู่ เออเมื่อยห้องแล้วก็จนนอนนอนได้ตื่นหนึ่ง เสร็จไปทีเฮียบห้อยเหิงเติบอยู่ดอกบัดนี้กระสอบนี่ก็ได้ อ๋อขับไปมันหน่อย มีขี้เหนียวบ่ โอ้มีอยู่เนาะเกลือไก่จ้า <laughs> เพิ่นขายโลเท่าไหร่ก็ให้กลับไป
นี่ห้ามก็ลงหลายแต่เป็นขับไปแหละแต่บริษัทลงทำมีแต่ที่ก่อนแต่ก่อนมันลงเป็นเม็ดเป็นเม็ดได้เลย
ยังใหม่อยู่อะ
ไม่ได้ใหม่แล้ว
เป็นอะไร
ช่วงขับป้าใหม่ว่าสีนี่ก็ ลงเลยเลยสาวไว้แล้วเป็นเม็ดอยู่ชากชากได้ไร ก็จะลงก็ลงด้วยใช่ไหม
หลวงพ่อเรายังบ่อยากมาสีได้
แค่อยากสีแล้วกันว่านะ
ห่อนยังอุ้ยตื่นได้
โอ้ยยังเด้
น็อตแมน <laughs> คิดว่ายังหล่นใช่มือ น็อต ห่อนยังไงมันไหนยังห่อนบูบัวอยู่นี่ โอ้ เป็นไปได้เป็นไปได้ มันก็เป็นอันนี้เลยเนาะข้างในมันเป็นลูกทานบ่เนาะเนาะ
มันจะเป็นลวดกับอันไฟสายไฟนี่แหละแต่หากมันห่อนเนี่ยมั้ง มันห่อนคักดิ
แต่ได้เด้อพ่อพี่น้องเอ้ยคำพลสีของสีนี่ก็ได้ บ่แม่นว่าคิดจากสีกับสีได้นี่บ่แม่นง่ายๆเด้นี่เบิ่งกันแล้วก็ได้ ต้องระวังไอ้ก้อนไฟพอดีนี่น่ะใหม่อยู่นี่ ดีแต่ว่าจมูกป้าไว้ ทาง Mẹ น้องเปลววันยังแบบขมุกขมุมข้อเข่าอย่างเดียวนะเผื่อว่าได้สนใจยัง <laughs> ว่าได้วนน้ำอย่างเลย อย่างฉันก็ต้องคอดเอาเข่าอะนะอะไรประมาณนี้นะ <laughs> ไม่สนใจอย่างเลยบ่
สนใจคุกกี้เลยว่า เดี๋ยวมันไม่กินต่างนะ
ของ ก็คิดแต่ว่าเอ้าเป็นอย่างคือบ่ตัดจักเทื่อนะเพราะว่าสอบนี่มันสิเบิดแล้วนะยังบ่ตัดอยู่คิดแต่ตัวนี้ละ
เป็นไง ปกติคำสีสองสอบปุ๊บ สอบแรกก็สีแล้วตัด
แม่น
พอสีแล้วเราสอบสองเป็นสามก็สี่เทื่อ
แต่ใหม่ๆเพิ่นเนาะสอบหนึงตัดตั้งเท่าใดเทื่อ
นี่แบบว่าตัดเลย
ก้อนไฟมันจะเสียมันก็เลยบ่อยากตัด เดือดร้อนเด้อลุงเฮิมเด้อของสีจ้าเด้อ
มันสิเดือดร้อนยังเหนื่อย
เอา
มีอะไรให้เวลาที่เขาเบิด
อันนั้นแหละ
หาคนสีแล้วบัดหาคนไปสีแล้วบัด เอากับบุกล้าสีแล้วบัด
ถ้าจะน้องให้พี่น้องซื้อแล้วเมียลุงเฮิมเดือดร้อนแล้วสะบัดเลย ทั้งเมียลุงเฮิมทั้ง Mẹ น้องเปลวแล้วตอน
เดี๋ยวรอแล้วบัด หาคนสีเขายากแล้ววันนี้
เออโอ้ยแต่ว่าลุงเมียลุงเฮิมเดียวได้นี่ เนาะ บ่แม่นสิได้เก็บเงินซื้อก้อนไผ่น้ำลาวบ่
อาจจะเป็นแบบพวกต่อไฟเนี่ยแล้วต่อ
ต้องซื้อก้อนมา ก้อนใหม่นะมาเลยกันเลย
แบตไม่เอาในรถกด
อ้าวเป็นก้อนไฟแล้ว ว่าได้จ้ะ
อยากจะต่อไฟกับสายไฟเห็นว่านอด จะนอดมันนะ ตัดมั้
อันนี้แหละครับก็เลยซื้ออยู่แล้วอันนี้อะไรปะ
อันนี้มั้
เออ มันต้องเลยซื้อตัวนี้แล้วมาเนี่ยนะ เราจะมาต่อเอาบัตรเนี่ย โอ้โอเคสนองให้พี่น้องเลย ดีจะได้ข่าวสารสอบหนึ่ง
ฉันเนี่ยไม่ได้มา
ฉันแมนบ่ได้มาซ้ำให้พี่น้องเอ้ยเนาะ สิว่างูหาคุณสามีก็ไปได้มื้อนี้
เรียกว่าแค่เอาตัวสอบสีกันสอบนึงว่าอันนี้สีแล้วนะ การกดได้เธอไหม
ยังหลายอยู่หรือว่าข่าวจังล่ะ
ตาย
เออเฮิงๆอยู่ฉัน โอ้ยหลายนึง เฮิงเฮิง อย่าต้องวนดอกฉัน
สีอันพ่องกับตัวนะ กันสีวันหนึ่งตื่นเช้ามาตัวสีเนาะ เพราะว่าตัวขึ้นหลายคนเด้
ทั้งหมูทั้งหมาเลยค่ะ
เรื่องไม้ให้เกลือมาแล้วค่ะ มีข้าวเย็นอยู่ได้จ้ะ มีข้าวเย็นนะมีน้ำแกงนะ
ค่ะจ้ะ โอเคสำหรับให้พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ แม่น้องเปลล์จะขอลาก่อนเด้อให้พี่น้องเลย นี่แหละคือสิเฮิงเติบอยู่สิได้มาไกลของสีแล้วบัดนี้
ยังยามไร เราเองก็สิกล้าสีอยู่เราก็ได้ ห่อนน่ะมันมีกินห่อนน่ะไม่กินน่ะก็บ่กล้ากันแล้วอะ
มองมันเปื่อยแล้วมันบ่ตัดได้กันวะ
ฮะ
มันเปื่อยแล้ว ทาสีมันก็บ่ตัดดอกไฟ พอมาไฟมันใหม่อันโตตัดเลยเด้
เนาะ
มันบ่ตัดเพราะว่ามันมีปัญหาแต่มันบ่ตัดเพิ่นแหละบัดนี้มันก็เลยฮ้อนแห้งเปื่อยบัดลามมาหากันเด้ ต้องสอบใหม่ซื้อใส่มาอย่างเดียว ค่ะโอเคสำหรับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ แม่น้องเปลล์ขอลาก่อนเด้อกล่าวคำว่าสบายดีเบิดสุขุสุขคนเด้อบ๊ายบาย